กาวแต่ละชนิดต่างกันยังไง มาดูกันเลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกาวกันนะครับ กาวประเภทต่างๆนะครับ มันใช้งานยังไง มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ วันนี้ก็จะมี กาวนะครับ หลายๆชนิดนะครับ ก็จริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีอีกหลายชนิดมากนะครับที่ เราจะนำมาใช้นะครับในการสร้างเครื่องร่อนเครื่องบินพลังยางนะครับ แล้วก็ใช้งานประเภทต่างๆนะครับ นอกจากเครื่องบินพลังยาง ก็เริ่มตั้งแต่ อันดับแรกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกาว จาก นำเข้านะครับ เป็นกาวนำเข้าสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้ เขาจะว่า Wood Glue นะครับ ตัวนี้ก็คือกาวสำหรับ ทาไม้นะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถกันน้ำได้ครับ waterproof นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ากันน้ำได้นะครับ ใช้ได้ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ภายนอกและก็ภายในนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถ ใช้งานได้นะครับ ส่วนยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็ ไทบอนนะครับ ไทบอนนี่เป็นยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ จากที่ ได้ลองใช้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยอ่ะ ก็ใช้สำหรับงานไม้ครับ ก็ แต่ว่าก็จะแห้งช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าติดค่อนข้างแน่นดีนะครับติดได้ดีเลย มาอันที่2ต่อเลยนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่ทำเครื่องร่อนอยู่ ก็จะคุ้นเป็นอย่างดีนะครับ คุ้นเป็นอย่างดี เพราะว่า เราจะใช้กันเยอะนะครับ อันนี้กาวติดโฟมนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น POR นะครับ อันนี้อาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ POR นะครับ เป็นกาวยูฮูนะครับ ติดโฟมนะครับ จริงๆ ติดโฟมมีหลายชนิดนะครับ แต่วันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่าง ยี่ห้อนี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มี โฆษณาเลยนะครับ แต่ว่าก็ รีวิวนะครับ ให้คนที่ สนใจนะครับ ได้นำไป เลือกใช้กันได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นติดโฟมนะครับ ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ค่อนข้างดีอยู่ ครับผม ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะ คุ้นนะครับ อาจจะ เคยใช้หรือไม่เคยใช้นะครับ ก็ส่วนกาวนี้นะครับ ก็เป็นกาวเขาบอกว่า เอามา Test on China นะครับ จากประเทศจีนนะครับ ไม่ว่าจะติดแก้วพลาสติกนะครับ ไม้ หรือวัสดุอย่างอื่นนะครับ เกี่ยวกับงาน DIY งานประดิษฐ์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่นะครับ อันนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เราจะนำมาผสมกับ อะซิโตนนะครับ ผสมกับอะซิโตน เพื่ออะไรครับ เพื่อ โทษทีนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อใช้ใน เครื่องบิน พลังยางนะครับที่เป็น F1D นะครับ เพราะว่า กาวชนิดถ้าผสมกันปุ๊บนะครับ จะทำให้เกิด ปฏิกิริยานะครับทำให้กาวเนี่ย ติดแล้วก็ มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ผสมออกมาใส่ขวดแบบลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะจะเป็นใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกาวสำหรับครู เจดนะครับเอาไปทำออกมาเพื่อติดกับ สปานะครับโบลอนลำตัวปีกใบพัดนะครับ ของเครื่องบินพลังยาง F1D นะครับ กาวชนิดนี้ก็ ลองหาซื้อกันได้นะครับ ลองหาซื้อกันได้นะครับ ต่อไป กาวนี้ก็จะเป็น กาวที่ทุกๆท่านนะครับ คุ้นหูติด หูมาตลอดนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่ากาวตาช้างคาโต้นะครับ ก็ ใช้กับเครื่องบินพลังยาง ใช้กับงานอื่นๆ งานทั่วๆไปงาน DIY นะครับ ได้หมดนะครับ ก็ ลอง นำไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะ แห้งช้านะครับ แห้งช้านิดนึงนะครับ ประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ถึงจะแห้งนะครับ ทิ้งไว้นิดนึง ส่วน ตัว นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกาวร้อนเหมือนกันนะครับ กาวร้อนเหมือนกัน แต่2ตัวนี้มีความแตกต่างกันก็คือ อันนี้ จะแห้งเร็วนะครับ ประมาณ หยอดปุ๊บประมาณ1วินะครับ2วิมันก็จะแห้งแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ5-10 วินะครับ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ว่าเรางานที่เราจะใช้เรา อยากให้ติดเร็วเลย หรือว่าต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะบางงานเนี่ยถ้าติดเลยบางทีมันก็ ไม่เหมาะนะครับ บางงานก็จะใช้ค่อนข้างแบบว่าให้ติดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ2ชนิดนี้ก็คือกาวร้อนนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่ากาว CA นะครับ CA นะครับ ไซเยโน คลิเลตนะครับ ซึ่งผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ อันนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นกาว CA เหมือนกัน แต่เป็นคุณภาพที่ สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ติดเร็ว ติดแห้งเร็วนะครับ แห้งเร็วนะครับ ส่วนตัวต่อไป ส่วนตัวนี้นะครับ ล็อกไทนะครับ 411 อันนี้ก็ มี หลายๆท่านนะครับ ก็ อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ ตัวนี้ มีคุณสมบัติ ที่พิเศษนิดนึงก็คือ จะแห้งเร็วนะครับแห้งเร็ว แต่จะไม่เหมือนกาวร้อนครับ จะไม่เหมือนกาวร้อนหมายถึงว่า มันจะเป็น คล้ายๆกับเจลนะครับเป็นคล้ายๆกับเจลทาลงผิว ไม้ นะครับผิวพลาสติก ผิวโฟมได้ครับ ไม่กัดโฟมนะครับส่วนพวกกาวร้อนปกติจะกัดโฟมนะครับทาโฟมไม่ได้ ตัวนี้นะครับก็ ลองเลือกใช้ดูนะครับอันนี้ผมก็มีรีวิวไว้แล้วนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะซิโตนนะครับ อะซิโตนเนี่ย นะครับก็ เป็นส่วนสารเคมีนะครับที่อยู่ใน ส่วนผสมของน้ำยาล้างเล็บนะครับอันนี้เอามาละลายกับกาวนะครับ กาวอย่างกาวตัวนี้นะครับ เราเอามาผสมกันจะทำให้นะครับความเข้มข้นของกาวลดลงแต่ยังมี ความเหนียวก็คือการติดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ สำหรับผมนะครับวันนี้ มีใครมีอะไรสงสัยนะครับ หรือว่า อยากจะ สอบถามหรือว่ามีอะไรผิดพลาดอยากจะคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าเอออันนี้ มันสามารถทำอย่างง้นอย่างนี้ได้เพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมนะครับก็ยินดีนะครับที่จะ แบ่งปันนะครับหาอะไรมา หาสิ่งต่างๆนะครับมาแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ ทุกคนนะครับได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณครับยังไงอย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนักบินน้อยของครูชาติด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ